การพัฒนานวัตกรรมไม้อัดจากต้นมันสำปะหลังและดินทดแทนดินปั้น เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เทรนด์ปัจจุบันของโลกไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน ต่างให้ความสนใจเกี่ยวกับปัญหาภาวะโลกร้อน จึงทำให้ผู้คนหันมาสนใจเกี่ยวกับของวัสดุที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ประเทศไทยมีการเพาะปลูกต้นมันสำปะหลังเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะพื้นที่โซนภาคเหนือในจังหวัดกำแพงเพชร เป็นพื้นที่เพาะปลูกและทำเกษตรกรรมเกี่ยวกับต้นมันสำปะหลัง มีพื้นที่เพาะปลูกมากกว่า หนึ่งพัน ไร่ ต้นมันสำปะหลังถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีการส่งออก แต่กลับกันประเทศไทยเกิดปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำ เกษตรกรมีรายได้น้อย และหลังฤดูการเก็บเกี่ยว จะมีต้นมันสำปะหลังเหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก ผู้วิจัยจึงได้คิดค้นนำต้นมันสำปะหลังเหลือทิ้งมาผลิตเป็นไม้อัดจากต้นมันสำปะหลัง ที่มีความแข็งแรง ทนทาน และไม่บวมน้ำ และสามารถนำไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้ ให้เป็นวัสดุทางเลือกกับต้นมันสำปะหลังและอุตสาหกรรมไม้อัด และณปัจจุบันมีการใช้ไม้อัดจากต้นมันสำปะหลังกับโรงงานเฟอร์นิเจอร์ในจังหวัดสุโขทัย และนอกจากนี้เราได้พัฒนาดินทดแทนดินปั้นจากต้นมันสำปะหลัง ในปัจจุบันดินทดแทนดินปั้นถูกนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีราคาสูงมากกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท ทางผู้ประดิษฐ์จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในวัสดุทดแทนดินประดิษฐ์จึงคิดค้นดินปั้นจากต้นมันสำปะหลัง เพื่อใช้ทดแทนดินญี่ปุ่นที่มีราคาแพง โดยคุณสมบัติของดินจากต้นมันสำปะหลัง มีความแข็งแรง ทนทาน ไม่แตกง่าย และสามารถขึ้นชิ้นงานในงานประดิษฐ์ได้อย่างมีคุณภาพ นอกจากนี้เราได้ยังถอดอัตลักษณ์เพื่อทำเป็นดินปั้นที่มีอัตลักษณ์เป็นของชนเผ่าอาข่า โดยนำเครื่องแต่งกายและการละเล่นมาเป็นส่วนประกอบของดินปั้น ผลงานชิ้นนี้ส่งผลกระทบตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ เกษตรกรมีการขายต้นมันสำปะหลัง และมีรายได้จากต้นมันสำปะหลัง ในส่วนของกลางน้ำ เราได้วัสดุใหม่ที่สามารถทดแทนไม้อัดจากต้นมันสำปะหลังและดินปั้นจากต้นมันสำปะหลัง เป็นการลดต้นทุนเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้าน ไม้อัดจากต้นมันสำปะหลังและดินปั้นจากต้นมันสำปะหลัง ถือเป็นวัสดุใหม่ที่เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค และยังสร้างประโยชน์ต่อสังคม เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่